ขจรศักดิ์พรรคยุทธศาสตร์ชาติ ขอโอกาสพี่น้องคนไทย ส่งสอสอเจนนี่ลงไป ชุมชนถูกใจ ลุงป้ากาให้ทุกคน เจนนี่เบอร์ 4เบอร์ 4เจนนี่เบอร์ 4เบอร์ 4เลือกคนดีโปรดเลือกเบอร์ 4เลือกคนดีกาเอาเบอร์ 4
เรือดีม้าดีให้ขี่ข้าม อย่าเอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่ คิดดีทำดี วันนี้ทำเลย นี่คือนายขจรศักดิ์ ประดิษฐาน หัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติ ขอนำเสนอ นางสาวกุลรัตน์กลิ่นดี หรือน้องเจนนี่เบอร์ 4เบอร์ 4เบอร์ 4เธอขออาสานำปัญหามาแก้ไข ปากท้องพี่น้องชุมชน คนกรุงชาวหลักสี่และจตุจักรสร้างงานสร้างรายได้ แก้จนคนเมือง พร้อมด้วยนโยบาย กีฬาชุมชน กีฬากีฬา เป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน และสุขภาพชุมชน ต้องยกให้คนที่มีจิตอาสาเข้ามาแก้ไข ต้องยกให้เจนนี่เบอร์ 4เบอร์ 4เบอร์ 4พรรคยุทธศาสตร์ชาติมองไกลใจถึงพึ่งได้ เธอเป็นสตรีหมายเลข 4 ขวัญใจชุมชน เป็นคนติดดิน พูดง่ายใช้คล่องต้องเจนนี่เบอร์ 4เบอร์ 4เบอร์ 4อย่าลืม 30 มกราคม 2565 เลือกคนดีเข้าสภา เข้าคูหากาเจนนี่เบอร์ 4เบอร์ 4เบอร์ 4เข้ามาแก้ปัญหาปากท้องชุมชน รับฟังปัญหาความเดือดร้อนชุมชน ปัญหาสุขภาพชุมชน และผู้สูงอายุ เจนนี่ขออาสา และขอโอกาสพี่น้องชุมชน ได้โปรดพิจารณา นางสาวกุลรัตน์กลิ่นดี หรือน้องเจนนี่เบอร์ 4เบอร์ 4เบอร์ 4คิดดีทำดี นี่คือคนรุ่นใหม่
เจนนี่เบอร์ 4เบอร์ 4เลือกคนดีโปรดเลือกเบอร์ 4เลือกคนดีกาเอาเบอร์ 4